รถกานส้วงตลาดอำเภอกระตุ้มได้ฝ่ายปกครองมีรัษดรนในเขตที่มาติดตอ่อคุณประหลัดอยู่ที่อำเภอชายคนนี้ก็ขึ้นมาครับมาติดต่อเรื่องอะไรครับผมมาขอใบอนุญาตพกปืนครับพกปืนเหรอครับผมพคกปืนเรื่องสำคัญน,นะครับก็ต้องมีเหตุผลสมควรผถึงจะออกใบอนุญาตให้สำคัญดีครับคือในซอยบ้านผมเนี่ยโจรมันชุมมาก มอเยอะมันมาของเล็กของน้อยของใหญ่มันก็มั่หมดขนาดอาหารหมามันจะขโมยเลยโอ้โหตายจริงไอขโมยร้ายครับร้ายกาศมากครับหน้าพกุกมือจริงเชียวขนาดอาหารหมามันยังไม่เว้นเลยฮะอาหารหมามันก็เอาครับผมเนี่ยผมก็เลยต้องพวกมาด้วยอ้มันจะขโมยโอีกโอ้ถึงกับเอามาด้วยเฮ้ยแ,แปลกแปแล้วไหมเนี่ยแต่มันก็มีประโยชน์ดีฮะเนี่ยมีประโยชน์ยังไงอะ่ะเอาก็ระหว่างที่ผมรอแล้วรอตั้งนาน าผมไม่ได้อาหารหมาเนี่ยหิวแย่เลยแลไปกินอาหารหมาแล้วเปิดได้ไหมนะไม่ได้ครับไม่น่าได้ครับไม่ควรได้เลยล่ะครับลองนึกถึงดิครับกินอาหารหมาแล้วจะให้พกปืนได้ไงครับขอบคุณอย่าให้นะครับคุณประหลาดตรงก็ดีนะเนี่ยอาหารหมามีประโยชน์มีโปรตีนเหมาะสำหรับบุรักโตเต็มวัยโตผมพวกแกับปืนะ คุณต้องรอการพิจารณาก่อนนะรอลองไม่มารอรอไม่เป็นไรครับรอได้นหนา่ไหนก็รอได้ไดผมมีอาหารหมาแล้วรอแค่ไหนผมก็รอได้แล้วเดี๋ยวผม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 รอแล้วกันนะนะรอคุณคุ้นทุกป่าคุณว่าคุณนก,กับไปรอที่บ้านก่อนดีไหมครับคูแ่แล้วขู่แล้วรอเลยแหม่ตะทิ้งูไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมาไตามสบายเลยครับครับรอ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 นานไหม อนเลยรเห็นแล้ว <ules> อย่าเอาแหละถึงกับยกสดโอ้โหก่อนด้วยคุณประหลัดครับระวังมันกัดครับก่อนให้ใบอนุญาตพกปืนเนี่ยเอาแกไปฉีดยากันสุนัขบ้าก่อนดีกว่าครับน่ากลัวมากผมที่มาต้องถือชุนักมาเรื่อยๆขโมยแล้วมันก็มีประโยชน์สำหรับผมก็คืออาหารบ้านมีโปรตีนเขาทิ้งผมดู ขพราะว่า,าถามคุณว่าตลาดจะกินได้นะขอขอบคุณคุณบรรพศจันทวงศ์ปลัดอำเภอฝ่ายปกครอง